ใครบ้างครับที่มีบ้านอยู่แถวชายทะเลครับหรือบางทีเราอาจจะมีบ้านอยู่แถวภาคอีสานซึ่งภาคอีสานครับจะมีบางพื้นที่ที่ดินค่อนข้างเค็มนะครับแล้วเราเนี่ยไม่ได้ใช้ปูนที่มีความทนเค็มโดยเฉพาะคุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะแสดงให้ทุกคนเห็นนะครับก็คือความเค็มเนี่ยมันวิ่งเข้าไปทำให้เหล็กที่อยู่ภายในครับเป็นสนิมแล้วนอกจากนั้นครับมันยังมีข้อเสียตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังครับว่าความเค็มที่อยู่ในดินครับมันส่งผลโดยตรงกับบ้านของเรายังไงและวิธีการป้องกันจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างครับใครก็ตามครับที่มีบ้านที่อยู่ตามแหล่งที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับผมเชื่อได้เลยครับว่าทุกคนต้องเคยเห็นภาพประมาณนี้ครับก็คือเกลือขึ้นบ้านครับสาเหตุก็เพราะว่าความเค็มต่างๆครับไม่ว่าจะอยู่ในดินหรืออยู่ในบรรยากาศก็ตามครับมันสามารถไปเกาะที่บริเวณปูนซีเมนต์ได้เพราะว่าปูนซีเมนต์เหล่านี้เนี่ยมันสามารถดึงดูดในส่วนของความชื้นได้นั่นเองครับและสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าในเรื่องของความเค็มก็คือในความเค็มครับมันจะมีสาร2ตัวนะครับโดยตัวแรกครับก็คือสารที่ชื่อว่าคลอไรด์นะครับซึ่งตัวคลอไรด์นี้เนี่ยมันสามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อคอนกรีตได้แล้วพอเวลามันแทรกซึมเข้าไปครับสารตัวนี้ครับมันจะทำปฏิกิริยาโดยตรงกับเหล็กที่มันเสริมอยู่ภายในคอนกรีตนั่นเองครับและพอมันทำปฏิกิริยานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหล็กพวกนี้เนี่ยมันก็จะเกิดสนิมนะครับและเหนือยิ่งกว่านั้นครับก็คือมันจะทำการเปลี่ยนสภาพและก็สามารถรับน้ำหนักได้น้อยลงนั่นเองและสารอีกตัวหนึ่งครับมีชื่อว่าสารซัลเฟตนะครับโดยสารตัวนี้ครับจะทำปฏิกิริยาโดยตรงกับเนื้อปูนเลยครับก็คือเป็นสารที่อยู่ในความเค็มนั่นแหละมันจะทำให้เนื้อปูนของเราเนี่ยเปื่อยยุ่ยครับสูญเสียความสามารถในการรับแรงนะครับสูญเสีย strength ครับแล้วก็จะทำให้มีผลต่อโครงสร้างว่าเฮ้ยมันอาจจะรับน้ำหนักได้น้อยลงนั่นเองเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณอาศัยอยู่ในบ้านครับที่อยู่ใกล้บริเวณแหล่งดังกล่าวที่ผมบอกมาครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชายทะเลครับหรือในส่วนของพื้นที่ที่มีดินเค็มมากๆคุณต้องหมั่นในการตรวจสอบนะครับว่าพื้นที่โครงสร้างของเรานะครับสภาพของคอนกรีตตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ดีหรือเปล่าครับไม่ใช่ว่าเอามือไปโดนไปต่อยนิดนึงแล้วมันยุ่ยออกมาหรือเปล่ามิฉะนั้นครับการที่เราอาศัยอยู่ในบ้านแบบนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงมากๆนะครับที่บ้านของเราเนี่ยอาจจะถล่มลงมาได้นะอาจจะไม่ถึงกับถล่มครับแต่ว่าโครงสร้างเนี่ยอาจจะเสื่อมสภาพแล้วก็ส่งผลให้เกิดอันตรายในอนาคตนั่นเองครับนั่นก็เลยเป็นที่มาครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะสร้างบ้านและคุณมีพื้นที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงประมาณนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือปูนโครงสร้างที่คุณใช้ในการสร้างบ้านของคุณเนี่ยคุณควรจะใช้ปูนโครงสร้างที่มีสูตรในการป้องกันดินเค็มนั่นเองครับโดยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ของแบรนด์ช้างหรือของแบรนด์ SCG เนี่ยตอนนี้เขาก็มีปูนตัว low carbon นะครับสูตรป้องกันดินเค็มซึ่งปูนของเขาครับจะมีการผสมสารต่างๆครับที่ทำให้ปูนเนี่ยทนการกัดกร่อนจากความเค็มได้ดีกว่านะครับโดยสารที่ส่วนใหญ่เขาใส่เข้าไปเนี่ยก็จะมีสารที่เป็น fly ash นะครับก็คือเป็นตัวเถ้าลอยซึ่งตัวเถ้าลอยครับมันก็ช่วยให้ ปูนเนี่ยมีความทนทานต่อความเค็มนั่นเองครับนอกจากนั้นครับสูตรของเนื้อคอนกรีตของเขาครับยังมีการพัฒนาใส่นวัตกรรมเข้าไปนะครับทำให้เนื้อคอนกรีตเนี่ยมีความหนาขึ้นครับและพอเนื้อคอนกรีตมีความหนาขึ้นครับมันก็ทำให้สาร2ตัวที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปได้หรือเข้าไปได้ก็เข้าไปได้น้อยมากๆและก็ไม่สามารถที่จะทำปฏิกิริยาอะไรกับตัวเนื้อปูนของเราได้นั่นเองครับนอกจากนั้นครับเขายังมีการลดปริมาณสารที่มีความไวกับการกัดกร่อนนะครับทำให้ตอนนี้ครับเนื้อปูนของเราก็จะมีการทนในส่วนของการกัดกร่อนนั่นเองครับอันนี้ผมยกตัวอย่างครับนี่คือตัวทดลองนะครับ2ตัวที่ทาง SCG ครับเขาได้ทำการทดลองไว้นะครับตัวด้านขวาของผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้ปูนธรรมดาทั่วไปนะครับนี่ เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันมีความกัดกร่อนแล้วก็ตัว เหล็กเสริมข้างในครับมันก็แบบเป็นสนิมกันไปหมดแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวที่ใช้ตัวปูนทนดินเค็มนะครับจะสังเกตได้เลยว่าสภาพเหล็กข้างในเนี่ยยังเป็นอยู่ดีอยู่นะครับก็จะสังเกตได้เลยว่ามันมีความแตกต่างซึ่งแบบนี้ครับก็จะทำให้ยืดอายุการอยู่อาศัยในบ้านของเราได้นะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าช่างคนไหนหรือเจ้าของบ้านคนไหนนะครับถนัดเป็นวิธีการเทคอนกรีตมากกว่านะครับตอนนี้คอนกรีตเนี่ยเขาก็มีสูตรทนดินเค็มเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็มีคุณสมบัติคล้ายๆกับตัวปูนถุงที่ผมได้กล่าวไปขั้นต้นเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์นะครับตัวปูนทนดินเค็มนะครับหรือแม้กระทั่งตัวคอนกรีตทนดินเค็มเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาคุยกับแอดมินที่ด้านล่างได้เลยครับคลิปวันนี้ก็ได้มีประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับ